สวัสดีครับ น้ำผักผลไม้สกัดเย็นที่ทำไว้เมื่อสองวันที่แล้ว ก็หมดลงอย่างรวดเร็วนะครับ มีการเดินทางไปต่างจังหวัด ก็พกน้ำผักผลไม้ไปดื่มระหว่างทางนะครับ ขับรถระดับ สี่ห้าร้อย กิโลเนี่ยครับ ดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเนี่ย ผมพบว่าทำให้เราร่างกายสดชื่นนะครับ ตอนขากลับเนี่ยเผลอไปกินปูอัดประมาณสามแพ็คนะครับ สองถึงสาม แพ็ค ปรากฏว่า พอกินปูอัดเข้าไปนี่รู้สึกว่าร่างกายต้องทำงานนะฮะ ระบบย่อยเริ่มทำงาน ขับรถเริ่มมีอาการง่วงนะครับ สู้ดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็นไปเรื่อยๆตลอดทางไม่ได้นะครับ ร่างกายมีความสดชื่นและสามารถขับรถได้ ยาวนานมากยิ่งขึ้นในวันนี้ ผมจะไปซื้อผักอะไรมาทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็น ตามไปดูกันได้เลยครับ มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ผมซื้อที่นี่เป็นประจำนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ทางผ่านสะดวกสบาย ก็มีซื้อตลาดสดบ้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะครับ เน้นที่ความสะดวกเป็นหลักครับ พอมาถึงผมก็จะเดินสแกนสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หมายตาผักที่จะต้องซื้อไว้ครับ วันนี้มาเจอผักเคลนะครับ ของโครงการหลวง ผมบอกได้เลยนะครับว่าผักเคลของโครงการหลวงเนี่ย สู้ผักเคลออสเตรเลียได้เลยนะครับ อันนี้สองร้อยกรัมนะครับ แต่ผมไม่ทราบราคานะครับ แต่เข้าใจว่าน่าจะถูกกว่า ออสเตรเลียนะครับ จัดไป สามแพ็ค หกร้อยกรัมนะ เคล ของในประเทศไทยเนี่ยก็จะตัดออกเป็นใบๆนะครับ ไม่เหมือนเคลของออสเตรเลียจะมาเป็นต้นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเบบี้ฮ่องเต้นะครับ สักสามแพ็คครับ ผักสลัด คอส สลัดคอสสักสองแพ็คครับ ปริมาณผักก็เพียงพอกับการสกัดแล้วนะครับ จ่ายค่าผักไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผักเคล สองร้อย กรัม สี่สิบห้า บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยครับ ใช้เวลาซื้อผัก ผมว่าไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ได้ผักมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมครับ แอปเปิลเขียวเหลือแพ็คเดียวนะครับ เลยซื้อฝรั่งไปเติมนะครับ อันนี้ฝรั่งก็ไม่ต้องซื้อสวยมากนะครับ เรานำไปสกัด ฝรั่งกิมจู สามโลร้อยครับ จากตลาดดอนหวายครับ หลังจากที่ซื้อผักผลไม้มาแล้วก็ต้องมาล้างทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เตรียมผักผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการ สกัดแล้วล่ะครับ ต่อไปก็เป็นเวลาของสุขภาพดีนะครับ ดื่มสองวันก็หมดนะครับ สวัสดีครับ